อย่าให้เรามีโอกาสได้เป็นผู้สูงวัยนะคุณโยม เราก็จะเหมือนท่านนะไม่แตกต่างกันมากมาย ปุถุชนธรรมดา นะเหมือนกัน นัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกใช่ไหม เออ ส่วนใหญ่เราจะมีแต่สนทนาเฉยๆหลักธรรมอะไร คุณโยมรู้อยู่แล้วว่าทำดีมันได้ดี ทำชั่วมันได้ชั่วอยู่แล้ว นั่นแหละ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปสอนหลักธรรมอะไรมากมายหรอกเอาแค่ว่ารู้ว่าเราทำแล้วมันไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นประโยชน์ต่อเรา อะ ไม่ผิดกฎหมายสิ่งเหล่านั้นมันดีหมด นะ นี่แหละ ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกในเรื่องการบรรลุ ถึงหลักธรรมอะไรมากมาย เพราะว่าการที่บรรลุถึงหลักธรรมเป็นการปลีกวิเวกการที่จะหลุดพ้นจากทุกข์เพื่อดับ กิเลสอาสวะทั้งหลายแหล่นะ มันขึ้นอยู่ที่ไหนขึ้นอยู่ที่ใจของเราว่าเรานั้นน่ะพร้อมที่จะ ปฏิบัติไหมแค่นั้นเอง นี่แหละคือเรื่องราวต่างๆเราถึงรู้ได้ว่า พระพุทธองค์ท่านชี้แนะแนวทางให้เราได้ประพฤติปฏิบัติแล้ว ไม่มีอะไรแตกต่างมากมาย นะ ในหลักธรรมต่างๆที่หลักธรรมนั้นท่านสอนให้รู้ว่าเราควรทำอย่างไรเฉยๆ เพื่อนเอิ่นว่าเพื่อนเฮ็ดปองพองน้องคิงนิ่งให้ไปแล้ว เรียนน้ำปองเรียนน้ำทางเหมือนกับการที่ได้มีการพัฒนาประเทศมีการสร้างถนนหนทางเพื่อในการคมนาคมให้สะดวกสบาย ก็เหมือนกันกับหลักธรรมต่างๆที่ท่านได้วางไว้ให้เพื่อเราปฏิบัติได้ง่ายๆนะ แต่เรานั้นถึงระดับนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะไปถึงหลักธรรม ขั้นสูงได้ เพราะอะไร เพราะยังมีกิเลส กิเลสอาสวะก็คือความอยากทั้งหละทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละ นะ เพราะว่าสภาสภาวะร่างกายของเรานั้นนะ บางทีมันมีทุกข์ ทุกข์อะไรทุกข์มันคืออะไร นะ ทุกข์มันคือ ความที่ไม่พึงประสงค์ของเราทั้งหลายแหละ อย่างเช่นความทุกข์ทางใจ ปวดร่างกายปวดแข้งปวดขานั่งอยู่นานๆก็ปวดนะ นั่นแหละคุณโยม มันจะเป็นลักษณะนั้น นะ เขาเรียกว่าอริยสัจสี่อริยสัจสี่คือทุกขัง ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนี่แหละ คำว่าทุกตัวทุกเนี่ย นะ มันเกิดจากจิตใจของเรานั้นนะ ยอมรับสภาวะการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะนี่แหละ ยอมรับสภาวะของการเปลี่ยนแปลงไม่ได้นั่นแหละคือทุกข์ นะ อันนี้อริยสัจสี่เนี่ยเรานี่แหละ เราเข้าใจชัดเจนในเรื่องทุกข์เนี่ยทุกคนเนี่ยมีชอบมีความทุกข์ ไม่ได้หมายถึงว่าไอ้ ไอ้เขาเรียกว่าคำว่าชอบเนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่ว่ามักในสิ่งนั้นดิ ชอบในที่นี้หมายถึงว่ามันเกิดจาก ความทุกข์มีการเปลี่ยนแปลงของสภาวะทางร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นนั่งนานๆก็ปวดแข้งปวดขา หรือหรือจะมีเรื่องราวมากระทบจิตใจเกิดให้ มีความทุกข์ทางกายทางใจ นะ มันเป็นการเกิดการเปลี่ยนแปลง สภาวะ ทางร่างกายจิตใจของเราการมองเห็นของเรา มันเกิด เกิดขึ้น ตามธรรมชาตินี่ นะเพราะฉะนั้นแล้ว เรานั้นจะต้อง ตัดตัวนี้ให้ได้ก็คืออะไร คือยอมรับให้มันเกิดเป็นไปตามธรรมชาติ นะ มันเป็นอยู่แล้วของธรรมชาติก็เหมือนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราหลีกเลี่ยงการเกิดการแก่การเจ็บการตาย ไม่ได้ นั่นแหละถ้าเรายอมรับสภาพตรงนี้ได้ ไม่มีคำว่าทุกข์ เหมือนกับการที่เราสูญเสียของเป็นที่รักของเราไปนั่นแหละ นะ ที่ได้ล้มหายตายจากกันไปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะล้มหายตายจากหรือจะหนีจากเลิกลากันไปแล้วเกิดความทุกข์เศร้าอกเสียใจ เราเปลี่ยนสภาวะตรงนั้น ยอมรับไม่ได้ไง เพราะอย่างนี้เราถึงรู้ว่าจะจากเป็นหรือจะจากตาย มันก็เหมือนกันคุณโยม มันก็เกิดความทุกข์เหมือนกัน เราต้องตัดตรงนี้ได้ถ้าเราตัดตรงนี้ได้ คือความทุกข์ของเราก็จะไม่มีเหมือนกันกับการนั่งเรานั่งนานๆ เราถึง